สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน Channel natcha แปดสิบหก tarot นะ วันนี้จะเป็นหัวข้อห่างกันไปเขาคิดอย่างไง ห่างกันไปเขาคิดยังไง แล้วก็เขาจะทำอย่างไรต่อไป ที่คุยที่ห่างๆกันไม่ได้คุยกันที่เงียบกันไปที่ห่างกันไปนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างแล้ว แล้วเขาคิดยังไงกับเรา เขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะเอายังไง เขาจะมาง้อเราไหม เขาจะมาคุยกับเราไหม หรือเขาจะหายไปเลย โอเค ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นของคุณนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเนาะ กองที่หนึ่งคือสีเขียว กองที่สองสีชมพู กองที่สามคือสีฟ้า โอเค เลือกกันได้แล้ว ไปกันเลยจ้า พลังงานเป็นการแม้กระทั่งการดูเป็นไม่ได้เจาะจงดวงใคร เอาที่รับไหว เอาที่มันใช่นะคะ อันไหนที่มันตรง อันไหนที่มันใช่ก็รับไป อันไหนไม่ใช่ก็ไม่ต้องเก็บไปนะคะ ขอดูค่ะว่า ขอดูเขาหมดเลยนะ วันนี้ขอดูพลังงานเขาที่มีต่อคุณนะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ดูซิว่าเขาเป็นอย่างไร หืม The Death คุณจบกันแล้วนี่ Page of Wands แต่ก็ยังมีความสงสารให้กันอยู่ ก็ยังมองว่าคุณเป็น ผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นคนที่มีความแบบ รักตัวเอง เป็นคนเขามองคุณคุณเป็นคนจริงจัง แต่อืมเขายังมีความรู้สึกให้คุณอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอ่ะจะจบกันจะเลิกกันหรือจะห่างกันไปแล้ว มีการบอกเลิกมีการจบมีการเลิกลา ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้หรือมีปัญหาที่แบบว่าคำพูดคำจา หรือการกระทำที่มัน เหมือนคุณอาจจะดูหยิ่งๆกับเขาไหม หรือพูดอะไรที่ มัน มันเหมือนเป็นการไปตอกย้ำหรือแสดงความชัดเจนอะไรบางอย่างกับเขาอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาเองก็ยังมองมองส่องๆ แล้วก็ยังมีใจให้คุณอยู่นะคะ แล้วเองก็ยังมีความแบบว่าคิดถึง มีความนึกถึง ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าตัวเขาเองก็หยิ่งเหมือนกันแหละ อืม แต่เหมือน อ่า ต่างฝ่ายก็ ต่าง ต่างมีทิฐิเป็นของตัวเองอ่ะ ต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เขาเองก็ยังมีความรู้สึก ที่แบบว่ายังมีใจยังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่ ยังไม่สามารถตัดคุณไปได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะมีการตกลงเลิกลาห่างหายกันไปนะคะ อืม ขอดูความรู้สึกวันนี้ที่เขามีต่อคุณสิ เนี่ย เขายังมองว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังมีความหลงไหล มีความนึกถึง มีความถวิลหา นึกถึงก่อนนอน ก่อนนอนหรือตอนอยู่ หรือตอนที่เงียบๆ หรือตอนที่แบบว่า หยุดจากเรื่องงานเวลาที่มันค่ำคืน ก็มาคิดถึงเรื่องคุณเหมือน feeling หรือการที่แบบว่าคุยกันบางท่านไม่ได้มีอะไรกัน แต่ก็เป็น feeling ที่แบบว่าเสน่หา มีความลุ่มหลง มีความหลงใหล หรือคนที่มี feel ที่มีอะไรกันไปแล้ว คือคุณเองก็ครองครองครองใจเขาในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายเนาะอืมเขายังอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะคะ ยังคิดถึง แต่ว่าบางครั้งหัวใจหรือความเจ็บปวดมันก็มันก็เสียใจอะมันก็เจ็บปวดต่อคำพูดหรือการกระทำที่พวกคุณมีต่อกัน เขาเองก็เสียใจหลายๆอย่างอืมเขาเองก็อกเหมือนอกหัก ตัวเขาเองก็เหมือนอกหัก ตัวคุณคิดว่าคุณเสียใจอยู่ฝ่ายเดียว แต่จริงๆเขาเองก็เสียใจเหมือนกันกับการกระทำหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม แล้วเขาเป็นอย่างไรที่ห่างหายกันไป อืม โอ้โฮ เขายังมีความคิดถึงคุณอยู่ เขายิ ยังคิดถึงวันเวลาเก่าๆ ยังนึกถึงเหมือนเขารอให้คุณง้อนะ เออ บ เขาแบบว่าเขาเขาอยากให้คุณอ่อนหรือหรือง้อเขา อืม เหมือนตัวเขาเองอะ เขาคิดถึงนึกถึงขนาดไหน ตัวเขาเองพยายามที่จะหักห้ามใจโดยที่จะไม่ทักทายหรือไม่ทำอะไรให้คุณรู้ก่อนว่าเขาอะมีความคิดถึงมีความต้องการในตัวคุณนะคะ อืม ฉะนั้นเหมือนเขารอให้คุณติดต่ออะ อืม ณ วันเนี้ยเขาแบบว่ามีความคิดถึงคุณมากๆแหละ ยังคิดถึงวันเวลาที่เคยรักกันที่เคยคุยกัน ถ้าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขารู้สึกในวันเนี้ยเขาอยากให้คุณเป็นคนที่แบบว่าอ่อนยอมให้เขาบ้าง ติดต่อเขาไปหรือได้เป็นคนที่เริ่มต้นในการคุยกับเขาก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม แล้วสิ่งที่เขาจะทำในอนาคตกับคุณ อนาคตของคุณกับพวกของเขาจะเป็นยังไง ขอดูสิบใบดวงของพวกคุณนะ อืม ถ้าคุณเป็นคนที่ไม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 ่เป็นคนที่เริ่มก่อน เขาก็คงจะพยายามหักห้ามใจและเดินจากไป เขาคงจะคิดว่าคุณคงไม่อยากจะคบกับเขาแล้ว เขาก็คงจะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดแล้วปล่อยคุณไปจากความสัมพันธ์นี้ ก็คงจะให้คุณไปอยู่ในโลกของคุณ เขาอยู่ในโลกของเขา เริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆกับชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ อืม ทีเนี้ยคือถ้าคุณไม่ติดต่อ ถ้าคุณไม่คุยหรือถ้าคุณแบบว่า อ่า ไม่ง้อไม่อะไรอะค่ะ คือเขาเองก็รู้สึกเสียใจอยู่ แต่เขาก็จะข่มใจแล้วก็แข็งใจเนาะ ถึงแม้จะเครียดถึงแม้จะเสียใจขนาดไหน อืม เขาก็คิดว่าคุณคงไม่ไปต่อกับกับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว ถ้าจะให้เขาเป็นคนติดต่อก่อนเขาจะไม่ทำ อืม เหมือนเขาคิดว่า ถ้าคุณยังอยากจะไปต่อหรือมีใจอ่ะเขาอยากให้คุณเป็นคนที่อ่อนยอมหรือติดต่อเขาไปบ้างหรือไปทักเขาบ้างถ้าคุณยังมีการทักทายถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์เนี้ยก็อาจจะมีการได้คุยกันแล้วก็มีการตกลงกันในความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณเงียบต่างต่างเงียบต่างแบบว่าไม่ไม่สนใจหรือรอเขาเป็นคนที่ติดต่อกลับมาเขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่แสดงให้เขาเห็นว่าคุณยังรักเขาอยู่ยังมีใจกับเขาอยู่นะคะเขาเองก็ เขาเขาอ่ะก็จะเหมือนใจอ่อนให้กับคุณเหมือนเหมือนเหมือนกันอ่ะแล้วก็จะมีการคุยกันมีการแบบว่ากลับมา กลับมาพูดคุยกลับมาเจรจาแล้วกลับแล้วก็วนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นและสิ่งที่เขาแบบรู้สึกกับคุณในวันนี้นะคะฉะนั้นขอการแนะนำว่าคุณควรทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ห้าใบ อืมถ้าคุณคิดว่าคุณตระหนักรู้แล้วว่า คนคนนี้ไม่ควรที่จะเอากลับคืนมาหรือมันถ้ากลับมาแล้วมันก็อยู่ในฐานะตำแหน่งที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนยังอะไรที่ลวงอยู่หรือเป็นหรือความสัมพันธ์ที่มันทับทับซ้อน อืมคุณก็ควรที่จะปลดปล่อยตัวเองแล้วปลดปล่อยเขาไปซะเพราะว่าคุณต้องมองว่าคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกไหม ถ้าเขาโสดคุณโสดอ่าแม่หมอให้คุณง้อเขาได้นะแต่ว่าถ้าเขาไม่โสดคุณไม่โสดสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็อยู่ในความคลุมเครือไม่ชัดเจนกลายเป็นตัวเลือกอยู่ดีฉะนั้นคุณต้องปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยเขาปลดปล่อยตัวเราให้ไปเจออะไรใหม่ๆจะดีกว่าเหมือนคุณกำลังมีรักที่ดีอ่ะถ้าคุณปลดปล่อยได้ไม่ ไม่ยึดติดไม่ถือมั่นไม่ ไม่อยู่ในความภวังค์ในความเป็นลุ่มหลงหรือตัวเลือกคุณก็มีรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณได้เช่นเดียวกันแต่อาจจะต้องใช้เวลา สักระยะหนึ่งเมื่อคุณ healing ตัวเองได้ปลดปล่อยตัวเองได้จริงๆจากความสัมพันธ์นี้เวลาจะนำพาคนคนนี้เป็นรักแท้มาเจอคุณนะคะโอเคขอให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะการดูไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นการดูแบบ general reading อาจจะมีตรงและไม่ตรงอย่าไปซีเรียสถ้าพลังงานที่คิดว่าดีสำหรับคุณก็ให้พิมพ์คอมเมนต์ใต้ข้างล่างบอกเล่าสถานการณ์ของคุณนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก กองสีชมพูนะมาดูกันค่ะวันนี้อ่านฟังเขาทั้งหมดเลยนะคะ ห่างหายกันไปคิดอย่างไรจะทำยังไงต่อไปขอดูเขาหน่อยอะพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรดูซิห้าใบ อืม เขามองว่าคุณเป็นคนดีแต่ในความสัมพันธ์นี้มีมีการมีทางเลือกสองทางเลือกมีคนสองคนมีรักสองรักมีสองใจมี อ่าเครียดกลุ้มใจแล้วก็คนใดคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วและต้องปล่อยกันเป็นอิสระในความสัมพันธ์นี้เหมือนต้องจบและเริ่มต้นใหม่ อืม ไม่ว่าไม่อาจจะเป็นคุณหรือเขานะคะ มีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนแล้ว แล้วมาติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นคนที่หนึ่งหรือคุณอาจจะเป็นคนที่สองหรือคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขา หรือคุณอาจจะเป็นคนที่หนึ่งแล้วเขาไปเลือกอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ลักษณะความสัมพันธ์มันเป็นประมาณนี้ เหมือนมันมีการ ได้จบหรือได้เคลียร์หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้ว แต่มันก็ยังบางครั้งมันก็ยังมีความคิดถึงถวิลหา มีความเครียด มีความกังวล มีความรู้สึกที่มันผูกพัน ความดีอะไรที่เคยทำร่วมกัน การเป็นครอบครัว การเป็นแฟนกัน มันก็ยังมีอยู่ ยังมีความคิดถึงกันอยู่ อะไรประมาณนี้ พลังงานความรักที่เขามีต่อคุณหรือพลังงานความสัมพันธ์ ขอดูว่าวันนี้เขารู้สึกยังไงกับเจ้าชะตา หรือรู้สึกกับยังไงกับพี่ๆทีมสีชมพู ดูสิว่า ความรู้สึกที่เขามีเป็นอย่างไร อืมเขามองเขาคุณเป็นคนที่ดีมาก ตั้งแต่ที่เขาแบบว่าเคยคบผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเคยคบใครมาก็ตามอ่ะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด อ่าที่ที่เคยเจอมาแต่เวลา มันเหมือน มันมันเหมือนถึงระยะเวลาที่รู้จักกันมาแล้วมันมีการหมุนเปลี่ยนเวียนเปลี่ยนไปแล้วมันก็ถึงเวลาที่แบบว่า จะต้องแยกย้ายแต่เขาก็ยังมองว่าคุณคือคนที่เขารักและก็เป็นเนื้อคู่ของเขานะคะอืม ปัญหาและอุปสรรคความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่เรื่องว่า มีใครอีกคนนึงแต่มันเป็นเรื่องของปัญหาคำพูดหรืออะไรที่มันพูดทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเหนื่อยและเขาก็เครียด เหมือน เหมือนพยายามที่จะหาข้อสรุปหรือหาข้อที่มันลงตัวกันได้แต่มันไม่มีข้อลงตัวกันเขาก็เลยมีความเครียดกับกับกับคุณแต่ถามว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณไหมเขารู้สึกดีๆกับคุณเขาเขารู้สึกว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีมากเป็นคนที่แบบมีรักจริงมีความจริงใจและเขาไม่เคยได้รักดีๆจากใครนอกจากคุณอะไรประมาณนี้ในสิ่งที่เขารู้สึกนะคะอืมแล้ววันนี้เขาคิดยังไงกับเราอีกดูสิ อืม เขาคิดถึงนะแล้วเขาก็เศร้าแล้วเขาก็รู้ว่ามันจบไปแล้ว บางทีจะดึงดันคุณกลับมามันหลายสิ่งหลายอย่างมันก็มีความไม่พร้อม ที่จะให้คุณกลับมาเขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเงียบ นะคะอืม เขาจะเอายังไงต่อไปกับคุณหลังจากที่ห่างหายกันไปเขาจะเอายังไงเขาจะมาง้อเราไหมเขาจะเป็นยังไงขอดูซิเขาเจ็บเขาเสียใจอืมเขาคิดว่าเวลาจะเยียวยารักษาเขาอดทนมากๆที่จะ ที่จะมุ่งมั่นไปสู่ชีวิตของเขาโดยที่แบบว่าอยากให้คุณได้เริ่มต้นใหม่เขาได้เริ่มต้นใหม่ อืม เขาคิดถึงคุณนะ แต่เขาเองก็ การที่จะไปดึงคุณมาหรือ หรือกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งน่ะ บางทีมันไม่มีความพร้อม มัน ความพร้อมเนี่ยคือมันอาจจะติดความสัมพันธ์ หรือใครคนหนึ่งติดความสัมพันธ์ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ทดลองกันมาแล้วอะ สุดท้ายแล้วมัน มัน มันก็เหนื่อยอะ ทีเนี้ยบางทีมัน ถ้ายังคุยกันอยู่ ถ้ายังสงสาร ถ้ายังมีการ คอนแท็กต์ กันอยู่ ก็จะไปจากกันไม่ได้สักที เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ แล้วเขาก็ปรับตัวเองเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ อะไรใหม่ ๆ ที่เขาเลือกแล้วนะคะ อะ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่ง ควร เราควรที่จะปลดปล่อย ต่างคนต่างปลดปล่อยตัวเองเสียไปใช้ชีวิตใหม่ คุณเป็นคนที่มี Sixth Sense คุณเป็นคนที่เก่งมาก เขาบอกอย่างงั้น บางทีคุณกับเขาก็มีอะไรที่คล้ายกัน ความเหมือนที่คล้ายกันจนเกินไป อะไรที่มันเหมือนกันจนเกินไป บางทีมันก็อยู่กันยาก อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนต่างคนก็มีจุดที่ไม่ยอมอะ แล้วทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่า เออ มัน มันปรับเข้าหากันยากแล้ว ควร ควรปลดปล่อยกันไปลองใช้ชีวิต แล้วไปอยู่ของต่างฝ่ายต่างไปอยู่ในชีวิตของตัวเอง เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ จะดีกว่านะคะ โอเค สิ่งไหนที่อยากจะบอกคุณในความสัมพันธ์นี้ อืม บางทีคุณเองมี ยัง ยังไม่มั่นคงอะว่าคุณจะเอายังไง คุณยังคิดว่าเขาคือเนื้อคู่ คือคู่ครองของคุณ แต่จริง ๆ แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าสถานะความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก อืม บางครั้งการวนกลับมาเขาก็ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ เขา อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าให้คุณได้เริ่มต้นใหม่และปลดปล่อยตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ การเริ่มต้นใหม่จบเพื่อ ได้เริ่มใหม่ เจอคนใหม่ อะไรใหม่ ๆ จะดีกว่านะคะ เพราะว่าพวกคุณได้เรียนรู้กันมาพอสมควรแล้วอะ เหมือน เหมือน เหมือนเวลาหรือสิ่งที่พวกคุณได้ เรียนรู้กันน่ะ มัน มันเยอะแล้ว มันมากแล้ว จนได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว จนมันปรับหรือมันทำทุกอย่างแล้ว มันก็ยังไปกันไม่ได้ สิ่งที่ทำได้คือการยอมรับ แล้วเดินจากมา แล้วเดินจากลา แล้วปล่อยเขาไป อืม จะดีกว่านะคะ โอเค ขอให้คุณแบบว่า บางทีขอให้คุณทบทวนเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ให้มีใจหนักแน่นน่ะในสิ่งที่คุณจะตัดสินใจอะ จะทำให้คุณก้าวไปจากความสัมพันธ์นี้ได้เร็ว เพราะว่าตัวเขาเองอะ เขาก็คิดถึง เขาก็นึกถึงคุณ แต่สุดท้ายแล้วอะ เขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาก็อยากจะปลดปล่อย แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ จะดีกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ขอให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อน อะ มาดูสีฟ้ากันค่ะ มาดูทีมสีฟ้ากันนะว่า ทางฝั่งเขาพลังงานความรักเป็นอย่างไร อืมเขารู้เขาอ่ะเป็นคนที่มีความรักกับคุณเยอะ ต่อหน้าทำอีกอย่างลับหลังทำอีกอย่างทำเป็นดีกับคุณทำเป็นเหมือนว่ารักคุณ แต่บางครั้งก็เอ่อเมินเฉยบางบางทีก็แสดงออกว่ารักต่อหน้าผู้คน แต่บางครั้งก็มีเรื่องที่แบบปกปิดลึกลับอะไรมากมาย และก็ เขาเองก็ลืมคุณไม่ลง คุณเองก็ลืมเขาไม่ได้ถึงถึงแม้ว่าบางทีคุณรู้ว่าเขาเหมือนเล่นละครกับคุณน่ะ มันมีความไม่เที่ยงธรรม มันมีความไม่ชัดเจน มันมีความไม่แบบว่า คุณรอความสัมพันธ์นี้ เขารอความสัมพันธ์นี้ หรือคุณกับเขารอความสัมพันธ์นี้ แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่เคยชัดเจนสักที บางทีทำเป็นเหมือนว่ารักแสดงออกเหมือนจะทำให้คนได้รับรู้ แต่สุดท้ายแล้วก็โกหกหลอกลวงหรือลวงเราอยู่ตลอดเวลา หรือมีเรื่องที่แบบว่า ต่อหน้าทำอีกอย่างลับหลังทำอีกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะความสัมพันธ์ของพวกคุณเนาะ ขอดูซิว่าแล้วเขาอะเป็นอย่างไร เหมือนตัวเขาอะไม่อยากให้คุณเข้ามารู้จักเขามาก เหมือนตัวตนเขาอะดูภายนอกน่ะเหมือนอ่อนโยน แต่จริงๆแล้วเขามีความแบบร้ายกาจหรือกลัวว่าคุณจะเห็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นด้าน dark ด้านดำด้านมืดอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาเองก็เสียใจนะ เขาเองก็เจ็บปวด แต่จริงๆแล้วอะ เขาอยากจะบอกว่าเขาเองน่ะไม่ไม่ได้อยากจะมาหลอกคุณอะไรทั้งสิ้น เขาเองก็มีใจที่สามารถรักคนอื่นได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเหมือนกัน แต่เหมือนความรักครั้งนี้มัน มันมีสองคน มันมีสองทาง มันมีสองทางเลือก มันมีการฝ่าฟัน มันมีอุปสรรค มันมีการแย่งชิง อืม บางทีเขาได้เลือกแล้วกับความสัมพันธ์ อืม เขาเองเขาอยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดว่าจะมาหลอกคุณ เขาก็มีใจรักคุณจริงๆนั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อกับคุณในวันนี้ แต่ด้วยตัวตนของเขาหรือเขาอาจจะติด commitment อีกคนหนึ่งไหม ติดอีกใครอีกคนหนึ่ง เขาก็เลยแบบว่าปกปิดคุณไว้นะคะ แล้วก็เขาก็เองก็เสียใจที่ทำให้คุณเสียใจ เขาเองก็แต่เขาก็ต้องเลือกในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ขอดูว่าแล้วเขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไง เขาเป็นยังไงบ้างที่ห่างหายกันไป โอ้โห ตัวเขาเองก็เจ็บอยู่ไม่น้อย เขาเองก็คิดถึงคุณ อืม เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ เออ The Lover คุณ เขามองว่าคุณน่ะคือคนที่แบบว่า ถูกใจเขาที่สุด แล้วก็แบบว่าตรงสเปคถูกใจ แต่สุดท้ายแล้วอะ เขาก็มีอีกคนหนึ่งที่เขามี commitment หรือมีความผูกพันอยู่ อืม ความรักของพวกคุณเป็นรักสามเศร้า อ่ะ รักสามเศร้า เขาคิดถึงคุณ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณ อ่า แต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง ถ้าคุณแบบว่าเป็นคนง้อเขาหรือคุยกับเขาหรือแสดงออกความอ่อนโยน หรือถ้าคุณอยากได้เขากลับคืนมา เหมือนคุณต้องเป็นคนที่ยอมอยู่ได้ทุกสถานะ อืม เหมือนจะต้องไม่หึงหวง ไม่ผูกมัด ไม่ยึดติด ถึงจะไปกันรอดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาจะเอายังไงต่อ อ่ะ ขอดูซิ เนี่ย สุด เขา เขาก็รักคุณในระดับหนึ่ง รองจากคนนั้นก็เป็น ก็เป็นคนรักอีกคนหนึ่งที่เขารักอ่ะ อ่า แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทำให้คุณเจ็บเหมือนเดิมอะบางทีคุณคิดว่ามันเป็นน้ำผึ้งมันเป็นความรัก บางทีสุดท้ายแล้วเขาก็กลลวงเราไว้ ให้อยู่ใต้ความรักที่เป็น The Devil ก็คือความรักซ้อนเป็นกรรมเป็นบ่วง เป็นห่วงที่ไม่สามารถหลุดออกจากกันได้นะคะ อืม จริง ๆ แล้วมันถึงเวลาที่คุณต้องแยกย้ายแล้วอะค่ะ อืม โอเค อืม บางทีเนี่ย เหมือนคุณรอความชัดเจนว่า เออ อะไร คุณอยากเห็นอะไรที่มันจริงจังและชัดเจน แล้วคุณถึงจะตัดสินใจ แต่จริง ๆ ที่คุณคบมาคุณรู้อยู่แล้วว่าคืออะไร คุณควรที่จะก้าวออกไปและเริ่มต้นใหม่ให้เร็วจะดีกว่า บางทีคุณเหมือนไปดูดวง ไปถามมา อ่า ใช้เซนส์ในการดูเหมือนขอความการันตี อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วอะ คุณสามารถดูได้จากชีวิตจริงเลยนะคะ อืม คุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ <coughs> คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองจากความเป็นจริง สิ่งที่เขาหยิบยื่นให้คุณน่ะมันเป็นความรักหรือมันเป็นยาพิษ เขาบอกว่าเขาจะพัฒนา เขาบอกว่าเขาจะไม่ลืมคุณ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ลวงกลับไปกลับมาอยู่แบบเนี้ย อืม ถ้าคุณเปิดตัวเองกับความรักครั้งใหม่ไม่สงสาร พยายามตัดใจและมองถึงเป้าหมายใหม่ คนใหม่ อ่า คุณจะได้เจอ เนี่ย Two of Cups เนี่ยรักใหม่แล้วก็มีความสุขหรือคน หรือคุณไปนึกถึงคนที่คุณมีอยู่แล้ว หรือถ้าบางคนที่ไม่ได้มีในความสัมพันธ์ เปิดใจตัวเองมองถึงเป้าหมายใหม่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ และเขาก็รักคุณด้วย แล้วก็อยู่กับคุณแบบว่าออกหน้าออกตา สามารถพัฒนาความสัมพันธ์เป็นฉันแฟน เป็นคนในครอบครัวได้ในอนาคต คือคนคนนี้ที่คุณที่คุณนึกถึงอะ มันคือเขามีใครอีกคนแล้วอะค่ะ ในความสัมพันธ์ อืม แล้วเขาก็แบบว่า โอเคเขาถูกใจเราแหละ เราคิดถึงเราแหละ แล้วเขาอยากมาหาเราแหละ เขาถวิลหาเราแหละ แต่สุดท้ายแล้วอะ สุดท้ายแล้วเขาก็ สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกอีกคนหนึ่งอะค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็ลวงเราไว้ให้อยู่ในความรักที่แบบว่าขังคุณไว้ อ่าทำให้คุณลุ่มหลงเขา อืมๆ แต่แต่ทีเนี้ยในความสัมพันธ์เนี้ยที่ห่างๆกันน่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เป็นฝ่ายอ่อน เป็นฝ่ายยอม หรือเป็นฝ่ายตื้อเขา หรือเป็นฝ่ายอะไรเขาเงี้ยเขาหรือไม่หึงไม่หวงอะเขาก็จะกลับมาในความสัมพันธ์ อืม ถ้าคุณยังไม่อยากถ้าไม่อยากจะเสียเขาไปอะนะ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว คุณก็ควรต้องปล่อยเขาไป แล้วก็เปิดใจตัวเองเพื่อสิ่งใหม่จะดีกว่านะคะ โอเค ขอให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ